ค่ะ
ตอนตอนแรกบอกบอกว่าถ้าเจ็ดวันไม่ออกมาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตอนนี้
ตอนนี้เป็นยังไง
มันมันยาวมากกว่าเดิมแล้ว
ค่ะ ก็อย่างที่เล่าไปคราวที่แล้วว่าละครเรื่องดงดอกไม้มีกำหนด ที่จะต้องออกอากาศชัดเจนในอีกเร็วๆนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเอ่อตอนนี้ก็คงต้องมีวิธีการในการแก้ไขปัญหาไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการปรับบทนิดหน่อยบางส่วนเอ่อแล้วก็แล้วก็มีการปรับแก้ในช่วงตอน ตอนต้นๆที่มันอาจจะมีคือลักษณะการถ่ายละครนะคะบางทีมันก็อาจจะมีลักษณะเรียกว่าฟันหลอที่เป็นแบบถ่ายไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ทำงานไปแล้วค่ะในแง่ของทางคนเขียนบทเองกับทางพวกพี่ทางผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ทำงานไปแล้วก็ยังยืนยันอยู่ว่าเราเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัวพิงกี้นะคะแล้วก็
บางซีน
เอ่อเราถ่ายไปจนจนค่อนข้างเยอะมากแล้วเพราะฉะนั้นก็ก็คงมีปัญหาปรับบทอะไรนิดหน่อยแค่ตรงช่วงท้ายๆนิดเดียวค่ะ
อย่างช่วงฟันหลอเราจะทำยังไงครับผมเพราะว่ามันมันไม่ได้ถ่ายเรียงซีนมามันถ่ายต้นท้ายกลาง
ค่ะ พอดีบังเอิญ อาจจะถือว่าเป็นโชคดีของกองค่ะที่ซีนที่ยังไม่ได้ถ่ายนั้นเนี่ยไม่ไม่ได้มีความสำคัญมากจนถึงขนาดกับเอาออกไม่ได้หรือในบางบางซีนบางฉากก็จะมีคนอื่นพูดแทนบ้างอะไรบ้างคือปรับได้โดย
อืม อืม มันสามารถขยับได้
ไม่ยืนยันว่าไม่เสียอรรถรสของการดูละครคนดูยังยังสนุกกับพิงกี้ได้อย่างเต็มที่สนุกกับนักแสดงตัวละครทุกตัวในดงดอกไม้ได้อย่างเต็มที่
ของดงดอกไม้
เพราะอย่างโจทย์หลายคนก็จะมองว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาอุบัติเหตุนักแสดงก็จะต้องเปลี่ยนตัวนักแสดงแต่สำหรับเราก็คือพิงกี้ก็ยังอยู่ในเรื่อง
อยู่ครับ
ค่ะอย่างที่บอกค่ะว่าเราเราถ้าเปลี่ยนแปลว่าต้องกลับไปถ่ายใหม่อะค่ะเพราะละครถ่ายมาจนใกล้จะเสร็จอยู่แล้วนะคะก็ก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จะที่จะเปลี่ยน
ถ่ายทำไปเยอะ
ที่จะถ่ายใหม่
ใช่ค่ะไม่
ใช่ครับ
ต้องไปเริ่มต้นถ่ายใหม่นั่นนั่นหมายความว่าคิวนักแสดงทั้งหมดซึ่งตอนนี้เขาก็จะมีคิวที่จะไปต่อเรื่องอื่นกันแล้ว
เริ่มใหม่
ครับ
เนี่ยเราจะมาเริ่มต้นใหม่ก็คงเป็นไปไม่ได้
อืมจริงๆแล้วอาจจะต้องถูกจับตามองเป็นพิเศษไหมครับเพราะว่าแบบว่าถ้าพิงกี้มีสถานการณ์นี้เกิดขึ้นพอดีบทนี้บทของพิงกี้เองก็ต้องคนดูจับตาเป็นพิเศษ ตอนนี้คือต้องต้องยังไงบ้างอะคะรับมือยังไง
ก็คิดว่าเป็นคนละเรื่องกันนะคะไม่ว่าเหตุการณ์ใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องของปัญหาส่วนตัวอย่างที่บอกอะค่ะเราคงไม่ไปก้าวล่วงในเรื่องตรงนั้นแต่ว่าในมุมของการเป็นนักแสดงพิงกี้ก็ยังเป็นนักแสดงที่ทำหน้าที่ของเขาเองอย่างดีที่สุดตลอดมาแล้วมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวพอพองานออกไป
ใช่ครับ
ก็เข้าใจว่าคนดูก็คงจะก็คงจะดูที่การแสดงดูที่ละครดูที่บทและนักแสดงอื่นๆอีกที่ร่วมด้วยก็ก็คงจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าเข้าใจว่าอย่างนั้นนะคะตอนนี้ค่ะ
อย่างนี้คือพิงกี้เขาทีนะครับคือในเรื่องคือต้อง ตายไหมหรือว่า
หรือว่ามีคนมาแทน
หรือว่าจะต้อง
คือคือจริงๆก็ก็เขาก็จะต้องมีความเป็นไปอยู่แล้วค่ะ
ไปต่างประเทศอ๋อคือในบท
ในในในความเป็นไปของบทตัวนี้เป็น
ไม่ไม่ไม่
คือในในภายในตัวละคร
เพอิญเพอิญมันเป็น มันเป็นจุดจบของตัวละครถ้าพูดตรงนี้ก็
ใช่ใช่ไม่ไม่
spoil อีก
ค่ะ
แต่ว่า มันพอดีกันครับ
ไม่ไม่ได้อยู่ๆก็จะไปเขียน
ไม่ได้อยู่ๆ
ไม่ได้
ให้หาย
ไปแก้
เขาอยู่ตายกลางเรื่องอย่างนี้
ไปอะค่ะ
ใช่
คือในบท character เขาต้องตายอยู่แล้ว
คือเส้นเส้นเรื่องเส้นเรื่องของเกลเกตก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับอ่ะฮะที่เราวางไว้
อ่า
อ่า
แล้วบทนี้ก็ไม่ได้แบบมีใครมาเล่นแทน
อ๋อเล่นแทนไม่ได้ครับ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะเล่นแทนไม่ได้
อ๋อแสดงว่าซีนที่จะต้องมีอันเป็นไปนี่คือเรียบร้อยแล้ว
ก็เดี๋ยวคอยดูแล้วกันคือคือคือพอดี
ครับ เรียกว่าจุดจบของตัวละครแล้วกัน
พอดีมันมีความ spoil เรื่องละครอยู่นะคะก็เลยยังไม่อยากแต่ว่าพูดได้แค่ว่ามันไม่กระทบกระเทือนถึงขั้นทำให้คนดูรู้สึกว่าอ้าวตายทำไมอยู่ๆแบบเดินมาแล้วก็หายไปอะไรเงี้ยไม่มีค่ะ
ครับ อืม
ถ้าใน part ของพี่ฉอดพี่ฉอดได้คุยกับคนเขียนบทไหมว่ามันจะต้องทำยังไงให้อรรถรสมันเหมือนเดิมจุดมุ่งหมายของบทประพันธ์มันเหมือนเดิม
พอดีก็อย่างที่บอก คุยคุยกันค่ะคุยกันอยู่แล้วทั้งทั้งคุณเอสทั้งพี่ทั้งคนเขียนบททั้งผู้กำกับก็เราก็ประชุมแล้วก็คุยกันแล้วก็ค่อยๆหาว่าตรงไหนที่ต้องแก้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เป็นเรื่องยากไหมคะ
ค่ะ
อืม
ไม่เป็นไรค่ะพี่ก็เจอเรื่องยากๆมาเยอะแล้ว
<laughs>
แล้วแล้วอย่างพี่เอสในแง่ของการตัดต่อมันจะยังไงบ้างเพื่อให้คงความเป็นบทประพันธ์อยู่
คืออย่างที่บอกแหละครับว่าละครเรื่องนี้ถ่ายทำมานานแล้วแล้วก็เยอะแล้วแล้วก็ sequence ที่เป็น sequence สำคัญใหญ่ๆเนี่ยมันถูกถ่ายไปหมดแล้ว ส่วนบางซีนเนี่ยที่มันยังคงค้างมันสามารถแก้ไขด้วยการปรับบทหรือโยน dialogue บางอย่าง ไปได้นะครับสามารถเชื่อมต่อกันได้แล้วโชคดีว่าไอ้ซีนที่มันเหลืออยู่ใน sequence ต่างๆมันไม่ได้เยอะมากอะครับแล้วก็อยู่ในช่วงท้ายเนี่ยมันเป็นช่วงท้ายประจวบเหมาะพอดีกับตอนที่จุดจบของตัวละครตัวนี้เรากำลังจะระวางไว้แบบนี้
อืม
มันก็เลยโอเคค่อนค่อนข้างลงตัวในการที่แบบ ไม่ได้ถึงกับยากมากในการแก้ไขปัญหา
อืมอืม
ถามว่ามันมันมันเพราะอะไรก็เพราะว่าซีนที่มันหลงเหลืออยู่อะไรเงี้ยพอไปไล่ดูจริงๆก็ก็ต้องยอมรับนะครับว่าตอนแรกๆแล้วก็โอเคพอทราบข่าวมันก็อาจจะมีแบบ เฮ้ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ก็เครียดก็เครียด
ก็ก็เครียดแต่ว่าพอมานั่งไล่ทำการบ้านดูแล้วอ๋อโอเคเราแก้ได้ก็
แสดงว่าจุดเริ่มต้นกับจุดจบมันมีอยู่แล้วแต่ตรงกลางมันแค่เป็นถ่ายเพิ่มเติมเป็นเรื่องราว
มีอยู่แล้วครับ เรียกว่าเรียกว่าจริงๆแล้วมันมันแทบไม่ได้ต่างในตัวละครตัวนี้นะครับว่าหลังจากที่เกิดปัญหาขึ้นมาปั๊บมันก็ไม่ได้ทำให้ตัวละครตัวนี้ดูเบาบางลง
อืม
หรือน้ำหนักมันหายไป
พอดี
ต้องบอกว่าบทเกียวเกตมันเป็นตัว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 เดินเรื่องเลย
ตัวเดินเรื่อง สำคัญตัวหนึ่ง
คือนักแสดงนำ
สำคัญ
ค่ะ
มากครับ
แล้วก็บังเอิญตอนช่วงที่ถ่ายทำกันตลอดมาค่ะพอดีพี่กี้ก็จะมีคิวเยอะ
อ๋อ
ก็เลยแบบก็เลยซัดกันไปแบบเต็มเต็มเต็มไปหมดแล้วเหลือแบบน้อยมาก
ใช่ เยอะอยู่ครับ
แสดงว่าเราเก็บแต้มมาเรียบร้อยหมดแล้ว
ใช่
ครับ
พอพอเป็นข่าวที่ไม่ค่อยจะดีนะถ้าเกิดละคร
อืม
on air ออกไปจริงๆแล้วเรื่องเรื่องกระแสต่างๆคิดว่ามันจะมีผลต่อต่อเรื่องตัวเลขเรื่องอะไรอย่างนี้ไหม
ต่อการดูอรรถรสของละครไหม
อืม
อันนี้ก็ ก็ต้องแล้วแต่คนดูนะคะเพราะว่าอย่างพวกเราทำงานเองเนี่ยเราก็ตั้งใจทำงานกันอย่างแบบ
อืม ครับ
ที่สุด รวมถึงการแก้ปัญหาต่างๆอย่างดีที่สุดแต่ว่าคนดูจะชอบไม่ชอบหรือจะวิเคราะห์วิจารณ์ในเรื่องใดๆอันนี้พี่ให้เกียรติคนดูต้องเป็นสิทธิ์ของคนดูแล้วล่ะค่ะพวกเราก็ทำได้แค่ทำให้ดีที่สุดในหน้าที่ของเรา
ครับ
อย่างหลังจากวันนั้นที่เราให้สัมภาษณ์ไปจนวันนี้ คือเราได้ update ข่าวแล้วนะครับหรือว่ายังไม่มี
พี่รู้ข่าวเท่าๆกับทุกคนนะคะ
ใช่
เท่าๆกันค่ะ
ก็ยังยืนยันว่า on air เวลาเดิม
เหมือนเดิมค่ะ
อันนี้เหลือ
เหมือนเดิมครับ
ใช่ค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์นะครับถึงเสร็จแล้ว
เหลือสัก
นิดเหลืออีกไม่ได้เยอะมากครับประมาณยี่สิบอ่าครับ
เพราะมันจะเป็นล็อตหน้าแล้วใช่ไหมครับ
<laughs> เอ๊ะให้ทาง
ให้ทางช่องแถลงดีกว่ากับการ on air การ
ช่องพูดดีกว่านะ
on air เป็นเรื่องของช่อง
แต่สามารถทำทันใช่ไหมครับผม
อ๋อต้องทันครับ <laughs> ต้องทัน
อ๋อต้องทันอีกแล้ว
ต้องทันครับชินแล้วครับ
เอออีกเรื่องหนึ่ง
เห็นว่า
เห็นนางเอกอัญมณีเขาพาดหัวอย่างกันทัพทีม
อ๋ออ๋อ
ค่ะ
เห็นว่าเห็นว่าจะมีโอกาสมาร่วมงานกับพี่
ครับ
คือ
ชอตพี่เอ
คือพี่เนี่ย follow ไอ จี คนอยู่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าคนเนาะก็เลยงงเหมือนกันว่าเหรอการ
ก็
follow ไอ จี มันมีผลสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอค่ะพี่พี่ต้องเรียนก่อนว่าอย่างนี้ค่ะก็คือไม่ว่านักแสดงคนไหนก็ตามถ้ายังอยู่ในสัญญาใดๆกับช่องอะนะคะทางเชนเองเราจะไม่มีสิทธิ์ไปก้าวล่วงใดๆอยู่แล้วแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องๆหมดสัญญาและตัดสินใจที่จะไม่ต่อสัญญากับช่องอันนั้นเราถึงจะสามารถเข้าไปทำงานด้วยได้นะคะอันนี้ก็เป็นกติกาสากลเนาะจากที่มีมีมีคนพูดกันบอกว่าเอ้ยเชนหรือแบบพี่ฉอดชอบไปอะไรอย่างเงี้ยหรือคือพี่ไม่สามารถจะไปมีส่วนในการตัดสินใจใดๆของน้องๆได้นะคะเพราะว่าการที่อยู่กับช่องใดๆมาช่องใหญ่ๆเราต้องแล้วบอกว่าจะไม่ต่อสัญญากันพี่ว่าเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตเขามากซึ่งพี่เชนเป็นบริษัทผู้ผลิตเล็กๆเองค่ะเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะไปไปชักจูงชักนำหรือดึงหรืออะไรใดๆได้เลยนะคะเราก็ได้แต่รอว่าแล้วแต่ว่าใครที่สามารถมาทำงานกับเราได้ก็ก็ถ้ามันมีบทที่เหมาะสมกับเขาคนนั้นเราก็จะได้ทำงานกันเหมือนอย่างที่น้องๆหลายๆคนที่กำลังเป็นอยู่ตอนนี้
ครับ ครับ สากล ครับ
ตอนนี้บทที่เหมาะสมกับทัพทิมยังคะ
ก็ต้องรอจนกว่าน้องจะตัดสินใจว่าน้องจะออกจากช่องแน่ๆค่ะตอนนี้พี่ยังไม่ทราบว่าอันนี้มันเป็นข่าวเนอะเราทุกคนรู้ข่าวเท่าๆ
ใช่
อ๋อ
กันใช่ไหมคะ
แต่ข่าวเขียนไปแล้วว่าร่วมงานกับเรา
ใช่ไหมคะข่าวข่าวจะรู้ก่อนจริงๆนักข่าวรู้ก่อนพี่
บางทีข่าวก็รู้ก่อนพี่
เออเออเออจริงๆเรากดดันไหมถามเรื่องเดิมๆเลยว่าใครพอหมดสัญญาเขาก็จะมาประเดิมบทเรา
นะคะ ค่ะ ไม่ค่ะเพราะว่าเราถือว่าเป็น
ให้เราตัดริบบิ้นให้
ๆเรื่องดี
น่าจะเป็นเรื่องดีๆด้วยซ้ำไปเพราะว่าทางเชนเองเราก็ไม่ได้มีนักแสดงเป็นของตัวเองก็มีแต่น้องๆเด็กๆป๊อกแป๊กอยู่เพราะฉะนั้นถ้ามีนักแสดงเก่งๆอยากจะมาทำงานกับเราอันนี้ก็เป็นเรื่องน่ายินดี
ครับ ครับ
แต่สำหรับทัพทีมก็คือยังไม่ได้มีการพูดคุยอย่างเป็นทางการใช่ไหมคะพี่ชอต
ต้องรอจนกว่าแต่ละคนจะหมดสัญญาค่ะเพราะไม่งั้นก็พี่ก็จะไม่สามารถไปทำอะไรได้เนาะ
ก็ยังเป็นข่าวอยู่
ข่าวก็ยังเป็นข่าวค่ะ <laughs> ก็ยังเป็นข่าวต่อไปแต่การ follow ไอ จี ของพี่ต้องนิดนึงพี่ follow ไปเรื่อยๆเลยนะคะแบบบางทีแบบคิดแบบคือทนทำงานอย่าง
รับเย
ฟังดูน่ากลัวมาก
คนทำงานอย่างพี่ฉอดพี่
รับเย
ไม่
แบบพี่ฉอดพี่เอสสันเรียกผ่านเราก็เจอใครเราก็ follow ก็เจอหน้ากันก็
เออ
ฮัลโหลแต่ใครก็ follow กัน
ครับ
พอเห็นแบบว่าเป็นข่าวแบบตึงแบบว่าพี่ฉอดพี่เอส follow น้องยังตกใจเลยค่ะว่าตายแล้วการ
เออ
follow ข่าวมันไอ้การ follow ไอ จี มันเป็นเรื่องขนาดนี้เลยเหรอ
มันเป็นสัญญาณมันเป็นสัญญาณบางอย่าง
อ๋อเหรอจริงเหรออ๋อโอเคโอเคต่อไปนี้พี่จะระวังแล้วต่อไปนี้พี่ไม่กล้า
พี่ follow คน
follow ใครแล้ว
พี่ก็ follow คนเต็มเลย
พี่ follow อยู่กับแปดร้อยคนนะตอนนี้
ครับ ครับ
ครับโอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขาว และคำถามนะครับ สำหรับ Final Question นี้นะครับ มีอยู่ว่า คุณสมบัติสำคัญที่จะทำให้คุณสามารถคว้าตำแหน่ง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม ได้นั้น นอกเหนือจากทั้งความสวย สาม บี Beauty Body and Brain คุณคิดว่าควรมีสิ่งใดเพิ่มเติมอีก และคุณมีสิ่งนั้นมากกว่าคนอื่นอย่างไร ถึงจะสามารถเอาชนะผู้เข้าประกวดจังหวัดอื่น และเหมาะกับตำแหน่ง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม อีกครั้งนะครับ คุณสมบัติสำคัญที่จะทำให้คุณสามารถคว้าตำแหน่ง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม ได้นั้น นอกเหนือจากความสวยครบทั้ง สาม บี คือ Beauty Body and Brain คุณคิดว่าคุณมีสิ่งใดเพิ่มเติมอีก และคุณมีสิ่งนั้นมากกว่าคนอื่นอย่างไร ถึงจะสามารถเอาชนะผู้เข้าประกวดจังหวัดอื่น และเหมาะสมกับตำแหน่ง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม หกสิบ วินาที เชิญครับ
สิ่งที่พิมมีมากกว่าคนอื่นนะคะ ก็คือประสบการณ์ทำงานค่ะ พิมเคยทำงานทั้งในวงการและนอกวงการ พิมมีศักยภาพหลากหลายด้าน และพิมมีความรู้ความสามารถที่จะต่อยอดองค์กรมิสแกรนด์ได้ เพราะฉะนั้น ถ้ารวมศักยภาพกับบุคลิกภาพของพิมนะคะ พิมเชื่อเลยค่ะว่าพิมไม่จมไม่หายไม่ตายเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดแน่นอนค่ะ
และนี่นะครับคือคำตอบของ บี เค เค หนึ่งแปด พิมจิราเจริญรัตน์เขตลาดพร้าวนั่นเองครับ